สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุคน เมื่อนี้กับวันศุกร์ ที่28ที่มาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย เมื่อแรกนี่ก็2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องก็รู้ผล ลาวพัฒนา กระทั่งเมดก็มีอยู่8สำนักดังเนาะพี่น้องเนาะเตรียมสมุดดินสอไปจดก็สั่นก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาของพี่น้องเฮา ของแอดนี่สิมี เลขติดเลขวินก็สิมี50 23 65 78บนล่างวิ่งรูด6กับ3เน้นที่6ส่วนจับคู่ก็มี62 63 67 52 53 57 72 73 68เลขวิ่งรูดเน้นที่6ส่วนจับคู่เน้น63เน้น63เม็ดเดียวพี่น้อง ซุ่ม53 73เป็นตัวกันตัวร่อง62 67 68กับตัวกันตัวร่องคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขวิ่งรูด6กับ3อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วก็ไปสำนักที่2กันต่อ สำนักที่2คือปู07ปู07บนปูให้วิ่งรูด8บนวิ่งรูด8จับคู่ ปูก็ให้6คู่6หาง01 12 78 83 65 54ส่วนตัวเน้นปูเน้นติด8คือ78 83อันนี้เน้นบนเลยพี่น้อง ล่างวิ่งรูด4จับคู่กับ3 4 4 5 0 1 1 6 9 8 8 7กันเบิ้ล1 1 4 4 9 9ส่วนตัวเน้นล่างปูเน้นให้ที่34กับ45ได้พี่น้องเนาะ กับว่าแน่เนาะพี่น้องเด็กศูนย์อาจจะเดินสาย มาแล้ว2งวดแล้ว วันศุกร์อาจจะมากก็ว่าได้ สังเกตบนกับ01ล่างกับ01ของปู เอา ไปกันต่อสำนักที่3สำนักที่3ปู่โคราช ปู่โคราชบนวิ่งลูด6จับคู่54 64 74 55 65 75 56 66 76เน้นติด6 64 65 56แล้วก็66แล้วก็76อันนี้เน้นบน ล่างวิ่งลูด4จับคู่94 97 14 17 24 27 44 47ปูเน้นให้ติด4 94 44 24 47 14อันนี้ของปูโคราช ต่อมาสำนักที่สำนักที่สี่ สำนักที่สี่เซียนปาตานงวดที่แล้วเขา50ตรงๆส่วนเลขวิ่ง เข่าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่แล้วให้วิ่ง0กับ1ส่วนจับคู่กับเข่า50ตรงๆ งวดของมือแรกนี่ก็คือวิ่ง6กับ7เน้นที่7 6กับ7เน้นที่7จับคู่ก็มี62 63 72 73เน้นให้73หางเดียวเม็ดเดียวตัวเพิ่นบ่เน้นกะพิจารณาเบิ่งพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าตัวร่อง50งวดที่แล้วเน้นให้61บ่เข้าไปเข้าตัวร่อง50สำนักที่5เซียนหนองคาย ของเซียนหนองคายเลขติดเลขวิ่นบนล่าง5 6 7เลขประกบกับ2 3 4จับคู่ บนล่าง เอ้ย วิ่งลูดบนล่าง6กับ7เน้นที่7ส่วนจับคู่กับ72 73 74 62 63 64 52 53 54ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด7ก็คือ72 73 74ตัวกันตัวร่องกับติด6เด้อพี่น้องเนี่ย62 63 64ตัวกันตัวร่อง ตัวเพิ่นบ่เน้นบ่กันบ่นั่นก็จัดได้พี่น้อง เอาต่อมาสำนักที่6 สำนักที่6เซียนหน้าดี เซียนนาดีบนล่างวิ่งลูด5กับ6เน้นที่5จับคู่53 54 52 60 61 62ส่วนตัวเน้นกับ52เอ้ยแม่นอยู่พี่น้อง ส่วนตัวเน้นกับ53 52 52กับแม่นพี่น้อง ระวัง63 34 30 14เด้อพี่น้องเด้อตัวระวังของเซียนหน้าดี รู้สึกว่า52 53นี่ตรงหลายสำนัก เอาสำนักที่7สำนักที่7ของพ่อแต้มพ่อแต้ม1พ่อแต้มบ่จับ ขั้นจับก็กี่ได้เก้าคู่เก้าหาง บนล่างวิ่งลูด2กับ3เน้นที่2จับคู่72 73 62 63 52 53เน้น72 52 62ของพ่อแต้มนะพี่น้อง ตัวตีขอบสี่เหลี่ยมคือตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ สำนักที่8สุดท้ายท้ายสุดปูขุน ปูขุน เลขติดเลขวิ่นบนล่าง52 54 58 51 65 12ปูเน้น52เม็ดเดียวพี่น้อง ส่วนเลข3ตัว351 452 154เลข3ตัวปูก็เน้นใน452ส่วนเลข3เลข4ตัว เลข4ตัวกับ6 3 5 1 6 4 5 2 6 1 5 4เลข4ตัวมีตัวเน้นนะพี่น้องนะ พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้ครับผม กลับมาเบิ่ง เลขที่มันตรงกันพี่น้อง เลขที่มันตรงกันหลาย คือ52 53นี่ของปูขุนกะ เน้น52มาเบิ่งของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มกะ52 53ให้สังเกตเบิ่ง52 53ว่ามันทุกสำนัก52 53เสี้ยนหน้าดี เสี้ยนหน้าดีกับตัวเดียวกันพี่น้อง53 52ส่วนตัวเน้นได้พี่น้อง52 53เลขที่ตรงกัน เสี้ยนหนองคาย เสี้ยนหนองคายกับ52 53แต่บ่เป็นตัวเน้นของเสี้ยนหนองคายบ่เป็นตัวเน้น52 53ตรงกัน4สำนักล่ะ เสี้ยนปาตานบ่มี52 53มีแต่62 63ปูโคราช ปูโคราชบ่มี52 53ปู07บ่มี แต่ว่าตรงกันหาสำนักพี่น้อง ตรงกันหาสำนัก52 53นี่73 63นี่ตรงกันพอแต้มเสี้ยนปลาตาดเนาะพี่น้องเนาะ เลข52 53นี่ตรงกันหาสำนักเนาะพี่น้องเนาะเอา ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เมื่อแรง2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม